มาค่ะสาวก Mazda ห้ามพลาดเลยนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ Mazda 2 นะคะ ตัว S Leather ปี 2021 นะ บอกเลยได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย มาค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้านะคะ ไปลอง test drive คันนี้ดูเพิ่งได้เข้ามาเมื่อวานเลยนะรถบ้านแท้ๆมาขายที่เต็นท์เลยนะเดี๋ยวเราไปลองดูช่วงล่างกันดีกว่าว่าจะหนึบแค่ไหนเราไปดูรายละเอียด เพิ่มเติมดูในส่วนของตัวรถภายในเดี๋ยวไอไปแนะนำให้ค่ะไปดูกันปะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไป test drive ดูนะคะ ว่าคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง คือเครื่องเงียบมากนะ เครื่องเงียบเครื่องนิ่ง อย่างที่ไอบอกว่าคันนี้มันจะเป็นตัว SKY ACTIVE G แล้วก็เป็นตัวใหม่ แน่นอนว่าลูกค้าใช้งานมาค่อนข้างน้อยเลยนะคะ ปี 21 วิ่งมาประมาณ 30,000 กิโล เดี๋ยวไปลองวนให้ดูสักหนึ่งทีว่าการขับขี่เป็นยังไงบ้าง ส่วนจอนะคะ จอของเขาก็จะเป็นจอแบบสัมผัสนะ เป็นแบบ touch screen แล้วเรียบร้อยนะคะ จะมีจอย controller ด้านล่างนะคะ สามารถเลือกปรับได้ พวงมาลัย multi 2 ฝั่งนะคะ multifunction 2 ฝั่งสามารถเลือก control จากตัวจอก็ได้ด้วยนะคะ พวงมาลัยหนัง พวงมาลัย 3 ก้าน ทรงสปอร์ต ใครที่ชอบรถที่ option เยอะๆ ออกแนวสปอร์ตดีไซน์แบบทันสมัยก็อาจจะเลือกเป็นมาสด้านะ เพราะว่าการเข้าโค้งเนาะช่วงล่างหนึบแน่นอน รถใหม่ใหม่แบบใหม่เอี่ยมนะคะ ช่วงล่างดีเลย นิ่งเงียบไม่มีสั่นได้เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวลองมาพูดนอกสถานที่กันสักนิดนึง นี่เราเข้ามาตรงตลาดอินดี้ใครอยู่แถวนี้นะคะ ไม่ไกลจากเต็นท์เรา อยู่กัลปพฤกษ์เนาะเราจะไปหยุดกันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวเราถอยหลังโชว์กล้องเราสักหน่อย ไม่รู้ถอยเป็นไหมนะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่ นะคะ เอาแค่จอดก็พอ โดยรวมด้านหน้าประมาณนี้ผ้ายางปูพื้นนะคะ ของ Mazda เขาเอง อันนี้ก็ให้ติดรถลูกค้าไปด้วยเลย พวงมาลัย multifunction 2 ฝั่ง พวงมาลัย 3 ก้านไม่หลุดไม่ลอกเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็ ไปดูรอบนอกกันบ้างดีกว่าค่ะนี่เลยใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเครื่อง 1.3 นะคะ ตัว S Leather ปี 2021 469,000 บาทเพิ่งได้เข้ามาใหม่ สีสวยๆ แบบนี้ชุดแต่งรอบคันที่ได้มา อันนี้ก็เดิมๆจากศูนย์นะคะ ตัวท็อปของเขาตรงนี้นะ ก็จะต่างจากตัวธรรมดานะคะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียม ส่วนด้านในตรงนี้แตกต่างจากโฉมก่อนๆคือตรงนี้มันจะเป็นหน้ารังผึ้งเป็นสีดำ piano black ด้านในนะคะ ไม่ได้เป็นขีดๆเนาะเพราะว่ารุ่นตัวเก่ามันจะเป็นตัวขีด3แถวนะคะ อันนี้ก็แม็กไฮเปอร์แม็กเดิมจากศูนย์นะคะ แม็กลายใหม่แล้วเป็นตัวเชนแล้วเรียบร้อยยางปีใหม่พร้อมใช้งานไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างตัวใหม่แล้วเรียบร้อยที่สำคัญตัวเปิดของเขาสีเดียวกันกับสีตัวรถขอบยางไม่ต้องพูดถึงแน่นไม่มีกรอบนะคะแล้วก็จะมีตัว keyless มาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะใช้งานได้ด้านหลังก็มาพร้อมกับชุดแต่งด้านหลังของเขานะคะอันนี้ก็ครบเลยมีจะเป็นท่อ2ท่อแล้วก็จะมีปุ่มรักษาความปลอดภัยนะคะเซ็นเซอร์ให้ลูกค้า4จุดตัว SKY ACTIVE G นะคะเครื่องเบนซินนี่เลยนะคะเดี๋ยวดูด้านหลังนะคะนี่เขาก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ลูกค้าด้วยนะคันนี้ออปชั่นเขาแบบจัดเต็มภายในนี่แบบใหม่กิ๊กแบบไม่ต้องแทบจะไม่มีที่แทบจะไม่เคยวางของเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็จะมีตัวพับเบาะนะคะจากด้านหลังแบบนี้นะคะ2จุดนะถือว่าเรียบร้อยสีไม่เคยทำแน่นอนเม็ดอักอยู่ครบน็อตไม่เคยขยับอ่ะโอเคเราดูโดยรวมแล้วประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องบ้างดีกว่า
นี่เลยนะคะภายในตัว ห้องเครื่องของเขาสีแต้มจากศูนย์อยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบน็อตไม่เคยขยับนะคะสังเกตที่ฝากระโปรงของเรานะคะอันนี้คือเข้ามาคือเดิมๆเลยลูกค้าเอามาขายที่เต็นท์นะคะรู้ประวัติความเป็นมาอย่างดีลูกค้าจะได้อะไรจากคันนี้นะคะปี 2021 คันนี้ รถไมล์น้อยรถรู้ประวัตินะคะที่สำคัญประหยัดไปหลายแสนคันนี้ถ้าออกห้างป้ายแดงก็น่าจะอยู่ประมาณ 600,000 กว่าเกือบ 700,000 ซึ่งลูกค้าได้ไปในราคา 469,000 บาทตอบโจทย์แน่นอนนะคะกับไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเข้ามาคุยเงื่อนไขกันนะคะสนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 นะคะหรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดค่ะเพราะตอนนี้เรามีรถให้เลือกมากกว่า 700 คันยังไงฝาก Mazda 2 คันนี้ไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย